เมื่อไหร่จะได้อ่ะ
อะไร
พูดถูกเรื่องให้ผิดหวังอ่ะ
เอาเล่นเลย
ขอไปนานแล้วนะ
เอาเลยเอาเลยมา
เล่นเลยเอาเลยเล่นเลย
เล่นไม่เป็น
โอ้ย
อ้าว <coughs> ต้องเล่นถูกไหม
เล่นแล้วเล่นเอาเลยเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่เล่นเลย
ไก่ออกไข่เป็นลูกไก่ จบแล้วครับ
ว้าว
ไม่มีลิขสิทธิ์ด้วยเพลงเนี้ย
ไปกินข้าวหุ้ย ไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินข้าวก่อนนะครับไป
ครับ บ๊ายบายครับทุกคน
วิบรุย
โอ้ยอ้วนจังอะ
คาบคลื่นดาวเหนือ
บ๊ายบายครับ
ไต้ฝุ่น
อีกเพลงอีกนิด
ไมตี
เพลงอีกนิดคือเพลงอะไร
เฮ้ยอีกนิดอีกนิดอีกนิดให้ฟังหน่อยอีกนิดให้ฟังหน่อย
แอล
อีกนิด
อีกนิดเหรอ
เออ
อีกนิดอีกนิดไส้จะกลิ่วแล้วนะ
ไม่ได้พี่อิ่มแล้ว
<laughs> อ่ะ
แต่ผมหิว
เอาผมเอาฮุกหนึ่งแล้วกันฮุกหนึ่ง
อยากเห็น เอ
เย
แล้ว
้
ไม่แต่คน้อื่นร้องนะผมเล่น
ย ก็ได้
นิดของฟอร์ด
ไม่ใช่ฉันเย้
อีกนิดอีกนิดอีกนิด
เอาไหน
เขา
เพลง
จ้าไม่ใช่ฉันเนี่ย
ขออีกนิด
อีกนิดเนี่ยน้องดังร้องเพอมากนะเอ้ยน้องดังครับ
มา
น้องดังร้องให้ฟังหน่อย
พี่ Pepper ก็พอนะ
โอ้โหหน้าฟอร์ดจิ้มลิ้มมาก
พักครับ หมายถึงปกหนังเอ้ยปกหนังใช่ไหม
ปกหนัง
เนี่ย
ไหนลองสิ
นี่คือคีย์ไหนเอ่ย
แค่เพียงได้พบเธอ แค่เพียงได้ แค่เพียงได้พบเธอ
ไผ
บอฮูบอฮูจัก
บ่ฮู้แต่กดไปแล้ว
ไม่ดีละ เดี๋ยวเอาออก
คีย์เนี้ย
เป็นเพราะเธอพี่ดังพี่ดังพี่ดัง
อ้าวถ้าดู แค่อยาก
อยากฟังคำรำพันเพียงกระซิบว่ารักกันรู้หรือ
รู้หรือเปล่าเมื่อฉันได้พบเธออยู่ไกลไม่ห่างกันดวงใจหวั่นไหว ยามเมื่อเธอ
อย่ามา
ได้ชิดเข้ามาเพียงสบหายอีกนิดได้หรือเปล่าเข้ามาชิดได้หรือเปล่าจะบอกรักเธอ
ไปเถอะไปกินข้าวกัน
ไปกินข้าวกันนะครับผมบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
พวกเรามีใครอยากไปกินเนื้อย่างเปล่า
ผมอยาก
ฮะ
เนื้อย่าง
เดี๋ยวย่าง
เออ ไม่เสียตังค์ไม่เสีย
ไป
บ๊ายบาย
ตังค์
ตอน
ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไหนอ่ะ bye bye
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
bye bye อยู่ไหนอ่ะ
บายผมสวยจังจุง ผมคุณสรวยมาก
ผมสวยหมายถึงคุณสวย
ไม่ผมคุณสรวย
หมายถึงคุณน่ะสวย
ผมหล่อ
ไม่วัน
เอ้ยผมหล่อ
bye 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 bye
ที่ 11 12 มี
บ๊ายบายบ๊ายบาย
คนดูก็ไม่เห็น
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
bye bye
ไป เรา
บ๊ายบายครับบ๊ายบายถึงเข้าไปในจมูกเลย
ข้าวดีกว่า ความเละเทะนี้คืออะไร